เฮ้ยเรามานั่งพักกันก่อนเถอะอากาศร้อน นั่งตรงนี้เถอะตัวเองของเยี่ยวงานี่เลยค่ะเอามาทำอะไรก็ไม่รู้อ๋ออะไรอ่ะอ๋อเอามาไขน็อตนะคะโอ้วันนี้มีเรื่องบันเทิงว่าตั้งจับตามองตั้งใจดูนะคะเอาล่ะเรามานั่งกันเถอะนะคะตอนนี้ฉันมวยหลังมาอ้าว ใครบางอาจไปแกล้งฉันได้เนี่ยโอ้เป็นว่าวเหรอโอ้ที่รักเรามาเล่นว่าวกันเถอะนี่เลยยูฮู ตอนนี้ว่าวกำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วคุณครูนี่เล่นเป็นเด็กไปเลยนะคะโอ้โห แบบนี้นะคะจะต้องเอาเสียมมาเลยค่ะบอกเลยว่ารอบนี้ฉันไม่ยอมแพ้แกแน่นอนคุณครูนี่เลยค่ะอ๋อเอาหินออกมาก่อนนะฮะเอิบนี่เอาหินออกมาให้หมดก่อนนะคะโอ้สนุกจังเลยตอนนี้ว่าวกำลังจะขึ้นแล้วไอ้ตกโอ้ช่วยด้วยค่ะร้องไห้แป๊บไม่มีใครช่วยฉันเลยตอนนี้ฉันตกอยู่ในหลุมโอ้ตายแล้วที่รักผมกำลังจะไปช่วยรอแป๊บหนึ่งถ้าแบบนี้นะคะต้องใช้พลังกล้ามนี่เลยครับผมปืนขึ้นมาโอ้โหอ๋อนี่ไงตกไปทั้งคู่เลยค่ะโอเคที่รักกินอะไรดีคะวันนี้กินอะไรดีอย่างนั้นเหรอแบบนี้ค่ะตะปูไปเลยค่ะโอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณครูพ่นไฟอะไรออกมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ๋อเกมบั๊ก ดีเอาตะปูเจาะรูแก้วไปเลยค่ะโอ้น้ำหกหมดเลยแบบนี้ก็เสียตังค์ฟรีสิคะวายพ่นอะไรออกจากปากโอ้โห my god น้ำหกหมดเลยโอ้ยอากาศร้อนจริงโว้ยเดินเข้าบ้านหน่อยดีกว่าอ่ะคุณครูผู้หญิงกำลังจะมาเปิดประตูนะคะได้เลยค่ะที่รักเดี๋ยวฉันจะเปิดประตูให้นะคะอันนี้อะไรอ่ะหม้อไฟหรออ๋อแบตเตอรี่นะคะไม่รู้ว่าจิ้มกับประตูแล้วมันจะอาจจะทำให้ช็อตก็ได้อ่าจริงด้วยนี่เลยเมื่อไฟฟ้าโดนกับเหล็กเฮ้อบอกเลยว่าหมอไม่รับรักษานะคะปล่อยให้ตายตรงนั้นแหละโอ๊ยช็อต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 โอ้โห ตอนนี้ผมฉันเป็นสายรุ้งไม่ต้องเสียเงินย้อมผมเลยค่ะสุดยอดไปเลยที่รักเรามานั่งดูหนังกันดีกว่าที่รักอ๋อจะมานั่งดูหนังละคะฉันบอกเลยพวกแกไม่มีวันได้นั่งดูหนังอย่างสงบสุขหรอกค่ะเอาระเบิดไปเลยดึงชนวนออกนี่วางไว้ใต้โซฟานะคะรับรองว่าพวกเขาไม่รู้อย่างแน่นอนว่ามันมีอะไรผิดปกติอยู่ใต้โซฟาฮึบนั่งก่อนครับผมนี่เฮ้ยอะไรมันตุกๆอยู่ใต้เตียงอ้อเรียบร้อย <laughs> วันนี้เรามาแดนกันดีกว่าค่ะได้เลยครับโอ้นี่มันอะไรเนี่ยเครื่องการละเล่นเต็มไปหมดเลยนะคะการพนันหล่อไม่ดีนะคะเอางาแบบนี้ทำให้เชือกมันช็อตนะคะเอ้ยไม่ใช่ดิสายไฟทำให้มันรั่วนี่เลยค่ะต่อเข้าไปปุ๊บเรานี่มันอาชญากรข้ามชาติจริงๆเลยนะคะเนี่ยเรามาเล่นตู้นี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมน่าเล่นอ้าช็อตโอ้ยช่วยด้วยตัวเองถีบฉันหน่อยเร็วโอ้โหมือฉันชาหมดแล้วเนี่ยอะไรวะน่ะขนมสวิตเกมหรอโอ้ เรามาเล่นเกมตีตุ่นกันดีกว่านะคะนี่เลยค่ะเอาไข่ควงนะคะมาไข่ตรงนี้เลยให้มันมีปัญหา นี่ไข่ตรงตัวตุ่นนะคะปุ๊บขันไปเลยครับผมถึงผมจะไม่ใช่ช่างแต่ฉันก็สามารถทำอะไรให้แกเจ็บตัวได้ทุกอย่างนะคะว้าวตุ่นพวกนี้น่ารักจังน่าตีหัวกระบาลจริงๆเลยฉันขอตีแหละปุ๊บนี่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 เป็นไงเป็นไงฉันแม่นบระอุ้ยเดี๋ยว กระเด้งกระเด้งโดนคู่โอ้อันนี้อะไรอ่ะอ๋อน่าจะเป็นอ่าอะไรวะเดี๋ยวก่อนพี่ไม่เคยเล่นว่ะแต่ถ้าคนเกิดยุคเก้าสิบน่าจะรู้จักนะคะเออเอาไงอ่ะเหรียญแล้วกันนะคะหยอดไปเลยปึ๊บอ่าหยอดไปเลยครับผมเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่านะจ๊ะ น่าเล่นจังเลยคุณเอาล่ะเรามาเล่นกันเถอะนี่เลยอ้าวอุ้ยอะไร <laughs> ลูกอะไรวะน่ะลูกอะไรโดนหัวฉันไม่รู้ตอนนี้ฉันมึนอีกแล้วค่ะไม่ต้องซื้อกล้องถ่องทางไกลแต่ฉันมึน ว้ายวันนี้เรามาทำคุกกี้กันดีกว่านะจ๊ะฉันจะทำแจกเด็กๆด้วยทำแจกเด็กๆอย่างนั้นหรอเอาสีทาไปเลยค่ะรับรองว่าคุณแม่ของเด็กๆจะต้องด่าครูอย่างแน่นอนเพราะว่าคุณครูนั้นเอาคุกกี้ที่มันไม่ได้คุณภาพมาให้เด็กกินโอ้ my god คุกกี้เหลืองอ่อยเลยนะคะอย่าหาทำเด้ออ่าขั้นตอนต่อไปฉันจะเอามาทำอะไรอู้กินเลยเหรอคุณครูกิน <laughs> คุณครูกินเลยเหรอโอ้โหเอาแล้วฟันร่วงเลยเอาฟันปลอมของฉันทำมา สามพันห้าร้อย หลุดหมดเลยร้องไห้แป๊บ คุณครูกำลังจะเดินหนีนะคะโดยการเอากาวมาเลยค่ะเอากาวเทลงไปในขวดนะคะปึ๊บเอาวันนี้วันเกิดใครแล้วเนี่ยมีเค้กวันเกิดด้วยนะคะโอ้โห อ่ะเช็คเช็คเช็คก่อนค่ะอ๋อคุณครูจะทำอะไรคุณครูจะดื่มหรอดื่มเพื่อสุขภาพโอ้โหสุขภาพตอนไหนก่อนเอาแล้ว <laughs> แล้วปากติดกันเป็นเกลียวโอ้โหช็อกชักตายดีกว่าคุณผู้ชมจังหวะนี้โอ้ยคุณครูมันอันตรายนะคะเนี่ยระวังตกเด้อ เอาเลยดีเอาเลื่อยนะคะเลื่อยเลยค่ะปึ๊บเทิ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 บคุณครูคะระวังตกนะคะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีที่จับแล้วค่ะโอเคฉันจะติดดาวไว้ตรงอ้าวตายห่าแล้วโอ้ยเกือบแล้วฮือแกไม่ได้แดกฉันหรอกไม่ได้กินอย่างนั้นหรอกถ้าแบบนี้นะคะคุณครูต้องเจอเชือกค่ะไม่ได้เล่ก็ได้เอาด้วยกลนะคะนี่เอาเชือกผูกกับต้นคริสต์มาสติดนาวไปค่ะรับรองว่ารอบนี้คุณครูไม่รอดเพราะว่าฉันมีแผนที่เกรียนฟะนั้นอ้าวอ้าวเฮ้ยคุณครูระวังนี่โดนสองเด้งค่ะเจ็บโอ้ยเป็นยังไงบ้างที่รักโอ้คุณครูผู้ชายเนี่ยก็ไม่ช่วยผู้หญิงเลยนะคะถ้าแบบนี้นะคะใช้อันนี้เลยละกันมันคือคุณอ๋ออะไรก็ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะอ๋อมันคือตัวที่ช่วยอ่าดึงสิ่งหนักๆขึ้นนะคะโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่อ้าว <laughs> ชำรุดเครื่องมือชำรุดนี่ต่อเข้าไปโป๊กโป๊กโป๊กเฮ้ยมีผัวก็ไม่ได้เรื่องใช้แม่งก็ไม่ได้เลยมีผัวไม่ได้เรื่องแล้วจะมีไปทำไมคะฉันขอถามหน่อยเถอะเอาเอากาวไปแล้วกันนะคะนี่เลยเทลงไปเลยค่ะนี่โอเค ทำให้ติดกันนะคะที่ถุงเท้าฉันติดแล้วแล้วกาวมันมาจากไหนเนี่ยดึงออกก่อนโอ้โหกาวมันมาจากไหนนี่ดึงเอาชึบนี่ไอ เรียบร้อยค่ะถ้าใช้กาวไม่ได้ผลก็ใช้ลูกกระสุนไปเลยค่ะกินลูกกระตะกั่วไปเลยนี่ตีค่อยเอาอุ้ยระเบิดนะคะโอ้โหอันตรายจริงๆนี่เรามาติดลูกตุ้มกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเด็กๆกำลังจะมาแล้วใช้ระเบิดที่มันไอ้นี่ดีกว่านะคะสีเขียวนี้รับรองว่าถ้าดึงชนวนปุ๊บไม่มีอะไรที่มันจะมาหยุดระเบิดอันนี้ได้บอกเลยนี่ปุ๊บ เฮ้ยมันล่วงว่ะมันล่วงมันล่วงเรียบร้อยสลักหลุดสลักหลุดแล้วความชิบหายแล้วมันจะเกิดขึ้นแล้วตูมเรียบร้อยโอ้ยเจ็บโอ้ยคุณครูนี่เป็นหญิงแกร่งมากเลยนะคะสามารถปีนขึ้นบันไดสูงๆได้อะแก นับถือใจ แต่ตอนนี้ฉันขอแกล้งหน่อยนะคะ โดยการเอาน้ำผึ้งมาวางเลยค่ะเปิ๊บโอ้ผึ้งเต็มเลยเอาวีวีวีเฮ้ยผึ้งมันมาจากไหนเนี่ยฉันขอต่อยตูดหน่อยละกันนี่มันไส้คุณครูมานานแล้วโอ้ยตกโอ้ยเจ็บอืมตูดทะระบมตึงโอ้ยโอ้ประตูตีหน้ากูอีกนี่เป็นยังไง สวยปะล่าสวยปะล่าฝีมือไม่ธรรมดา แต่ว่าหนูก็ไม่ธรรมดานะคะคุณครูเฮ้ยแบบนี้นะคะเอาประทัดมาเลยนะคะอุ้ยตัวก่อนอะไรอ้าวไม่ผ่านดิฉันขอแก้มือนะคะ เอากรรไกรมาเลยค่ะ ตัดแม่งออกให้หมดเลยนี่อ๋อตัดสายไฟนะคะหุยไฟช็อตไฟเป็นประกายเจิบอ๋อช็อตช็อตช็อตวันวันหนึ่งฉันโดนไฟช็อตไม่รู้กี่รอบแล้วล่ะเนี่ยอ๋อระบมไปทั้งตัวแล้วอ่ะ อ่าสวยเลยค่ะคุณครูรอบนี้สวยจริงๆ